ไส้กรอก ไส้กรอก อุ้ย ไส้กรอกย่างหอมๆ มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง ไส้กรอก ไส้กรอกทางไหนนี่
หนองแปนครับ หนองแปน
นั่น หนองแปนแล้ววะ เฮ็ดเองบ่
บ่ครับ ซื้อเข้ามาให้กันครับ
บ่ รับมาขายอยู่นานี่ก็น่า
น้องผู้เฮ็ด อ้ายผู้ขาย
โอ้
เอา 20 บาท
<laughs> ดีกลางแล้วกัน
ครับผม
รับมาขายบ่หนอ
เอาเลย จัดเลย
นี่แม่ขายอยู่นี่
แม่นเลย ตั้งขาย
เส้นละหลายปานใดนี่
อันเป็นลูกแล้วครับ ไปเอาลูกละบาท
บ่
ครับ
บ่ ลูกละบาทบัดนี้
แล้วเฮาสิมาขายได้นะ
อ๋อ
เฮาอยากขายสอง เฮาขาย เฮาอยากแถม เฮาก็แถมซั่นนะ
อ๋อ
จักหน่วยแล้วล่ะ ลืมนับ สี่
อยากขาย อยากแถมก็แถม
สี่
เขาถามว่าขายก็
แม่น ว่าผมแถมหลายแล้วเด้ ซื้ออนามัยทีมันซื้อ 120 ผมก็แถม 6 เส้น ก็ 7 เส้น 7 เส้น